เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ส่วนแล้วก็ท่านคุณครูนะคะโรงเรียนวัดบ้านประอางทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวสุดารัตน์ศรีวงศ์นะคะคุณครู สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะโรงเรียนวัดบ้านประอางค่ะ ค่ะก็จะ นำเสนอนะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะสาระที่หนึ่งค่ะวิทยาศาสตร์ชีวภาพมาตรฐานนะคะหัวข้อก็จะนำความรู้ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะมาตรฐานว หนึ่งจุดสาม นะคะเข้าใจกระบวนการนะคะ
พร้อมเรียบร้อยหรือยัง
และก็ความสัมพันธ์ของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม
อยู่แล้วเหรอ
สารพันธุกรรมนะคะการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่มีต่อสิ่งมีชีวิตความหลากหลายชีวภาพและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะรวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะ
ไปไปไป อ่าถ้าพร้อมเรียบร้อยนะครับแม่
ตัวชี้วัดนะคะก็คือเลือกตัวชี้วัดก็คือสามารถ
ที่จะแจ้งอีกนะครับต้องปิดเสียงดังด้วย
การอธิบายการเกิดจีโนไทป์ฟีโนไทป์ของลูกนะคะ
ครูก็จะแจ้ง
และก็คำนวณอัตราส่วนนะคะของการเกิดจีโนไทป์ฟีโนไทป์ของรุ่นลูกนะคะ
เองนะครับ ฉะนั้น ให้ทุกคนนะครับ
ระบุปัญหานะคะ
ให้ความร่วมมือ
คือนักเรียน ไม่เข้าใจแล้วก็ขาดความเข้าใจในการ
ให้ครู
การแสดงออกของยีนนะคะซึ่งการแสดงออกของยีนนะคะมันจะบ่งบอกถึงการแสดงออกของลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งนักเรียนยังขาด
ครูนะครับพี่ๆนักเรียน ครูบอกว่านะครับพี่ๆนักเรียน
ขาดการเชื่อมโยงนะคะขาดความเชื่อมโยงขาดความเข้าใจในเรื่องนี้นะคะแล้วก็นักเรียนยังสับสนนะคะในการเชื่อมโยงของความสัมพันธ์ในระหว่าง
มาตั้งแต่ครูมา แล้ว
การ
ใคร
ยีนนะคะแล้วก็การแสดงออกของยีนนะคะ
ที่ไม่รับมอบหน้าที่อะไรนะครับ
และ
ก็ให้ทำหน้าที่ของตัวเอง
ข้อข้อที่สามนะคะนักเรียนขาดความ
ใคร
เมื่อขาดความรู้แล้วนะคะยังขาดความ
รับหน้าที่ครู เป็นคนส่ง
ยังขาดการเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงความรู้นะคะโดย
ส่งครูครูไป ที่เหลือ
ขาดกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะอันนี้ก็คือจากที่
ก็เป็นผู้ปฏิบัติตาม นะครับ
นำไปสอนมาในระดับชั้นนะคะก็มาวิเคราะห์ปัญหานะคะขั้นที่ขั้นตอนที่สองนะคะคือรวบรวมข้อมูลค่ะ นักเรียนนะคะเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไม่ถูกต้องนะคะ ส่งผลทำให้เกิดนะคะการคำนวณอัตราส่วนของการเกิดฟีโนไทป์แล้วก็ จีโนไทป์นะคะของรุ่นลูกไม่ถูกต้องนะคะสามค่ะ การตั้งสมมติฐานและการคาดเดาคำตอบนะคะก็คือนักเรียนสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ทำให้เกิดการคำนวณนะคะอัตราส่วนของฟีโนไทป์และจีโนไทป์ได้ ของรุ่นลูกได้ถูกต้องนะคะ ขั้นที่สี่ค่ะสังเกตนะคะรวบรวมผลนะคะหรือการทดลองตามคู่มือนะคะก็จะเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะสร้างสื่อนะคะการสร้างสื่อของเรานะคะก็จะเป็นแบบจำลองนะคะจำลองของการสร้างจับคู่นะคะจับคู่ของยีนนะคะซึ่งเป็นการแสดงออกของจีโนไทป์นะคะแล้วก็ การ แสดงลักษณะนะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งเรียกว่าฟีโนไทป์นะคะกำหนดการวัดผลนะคะประเมินผลนำสื่อและนวัตกรรมนะคะที่สร้างนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนนะคะขั้นตอนที่ห้าค่ะสรุปผลนะคะสังเกตนะคะการตอบคำถามทำกิจกรรมกลุ่มนะคะร้อยละเก้าสิบเนี่ยของนักเรียนทั้งหมดสามารถคำนวณอัตราส่วนของการเกิดจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของรุ่นลูกได้ค่ะ ค่ะก็เมื่อกี้นะคะลืมแนะนำสมาชิกในกลุ่ม
อ่ะ
<laughs> กลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะมีอยู่ทั้งหมดสามท่านนะคะดิฉันอาจารย์โบอาจารย์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเติมก่อน อ่าท่านอาจารย์ครับถ้าเราจัดกิจกรรมแบบนี้ อย่างต่อเนื่องทุกมาตรฐานทุกทุกตัวชี้วัดเนาะแล้วเด็กของไทยเราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะเด็กนักเรียนจะเกิดการเชื่อมโยงข้อมูลเกิดการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อและทำให้เกิด ความรู้นะคะที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่าการจดจำที่ยั่งยืนนะคะ
อันนี้เป็นการเป็นนิติบุคคลทางวิทยาการใช่ไหม
นี่
คือจัดกิจกรรมด้วยเรื่องของข้าพเจ้า
ใช่
ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นถ้าทุกชั้น
ไม่ได้ถาม
ของโรงเรียนวัดบ้านประอางนี่ จัดกิจกรรมแบบนี้ เด็กของโรงเรียนวัดประอางนี่จะเรียนรู้ยังไงทางสาระวิทยาศาสตร์
จะดูตัวนี้
จะเรียนรู้ได้อย่างไรทางวิทยาศาสตร์ก็จะ
ทุกกลุ่มสาระเลย
อ๋อ
ทุกชั้นที่จัดวิทยาศาสตร์แบบนี้ตามมาตรฐานตัวชี้วัดมันส่งผลอะไรต่อนักเรียนในโรงเรียนวัดบ้านประอาง
อ๋อทำให้ผลสัมฤทธิ์นะคะทำให้ผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นเกิดกระบวนการวิเคราะห์ นะคะนักเรียนเกิดความรู้ ได้ที่ยั่งยืนนะคะ
อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมเชิญ
ขอบคุณมากต้องนั่งเลย ก็ ตัวตัวเพิ่มเติมนี่ผ่าน เดี๋ยวผมขอดูขอดูของ ของวิชานี้ก่อน เจ้าหนี้โทรมา ทุกรอบเลย รู้ว่าเงินเดือนออกแล้วโทรตามจังเลยพวกอีนี่ อ้าว <coughs> ดูเดี๋ยวผมดูตัวที่ <coughs> ไหนดูขั้นที่หนึ่งก่อนดู ดูขั้นที่หนึ่งก่อนสิ ไอ้กลุ่มสาระไม่ดูอ่ะขั้นที่หนึ่งแสดงว่าเขาได้ปัญหามา
อย่าลืมลงชื่อ ครูเลยเด้อเมื่อกี้ทั้งสี่กลุ่มนะ
สองสามปัญหาใช่ไหมอ่ะดูรวบรวมดู
ให้ลงชื่อเออชื่อโรงเรียน
ดูรวบรวม
ชื่อผู้อำนวยการเรียนชื่อชื่อทีมครูเด้อ
เราก็รวบรวมได้หนึ่งเรื่องใช่ไหม อ่าได้หนึ่งเรื่องอ่ะขึ้นเลยขึ้นขึ้นไป
เพราะผมจะถ่ายรูปภาพไม่ส่งไปให้ตัวไปเด้อ ลงชื่อผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็
ไปข้อที่
ครู ของแต่ละกลุ่ม
ไปข้อที่
บอกด้วย
รวบรวมอ่ะรวบรวมนี่จะได้หนึ่ง ตอนรวบรวมนี่จะต้องรวบรวมได้แค่หนึ่งหนึ่งเรื่อง เราอาจจะมีเยอะแหละแต่ได้หนึ่งเรื่อง
เขตสำนักงานเขตพื้นที่เลยเด้อ
ตัวตั้งสมมติฐานนี่ผมบอกแล้วว่า อ่ะบูมกลับไปดูที่กลับไปดูที่เฟรมที่ ที่อาจารย์วิชัยท่านทำแล้วมันจะเห็นความเชื่อมโยงตอนเราไปเขียนงาน งานวิจัยนะ คือคือในประเทศไทยเนี่ยในโลกเนี่ย มันไม่ให้ทำอย่างอื่นนะ เราจะยอมรับผลจากการงานในวิจัยเนี่ย ทุกคนเลยเห็นไหม พอตั้งสมมติฐานเสร็จข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นี่ตั้งสมมติฐานคาดเดา ข้อ หนึ่งจุดแปด ก็คือแนวทาง ไอ้ตัวแสวงหาแนวทางเนี่ยมันต้องทำตัวนี้เนี่ย เอามา หนึ่งจุดเก้า ที่เนี่ยเขาเขียนได้ดีมากเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ที่บู พอได้แนวทางแล้วเนี่ยเขาก็บอกทุกกลุ่มต้องนำเสนอเนี่ยทุกกลุ่มนำเสนอเหมือนเราเนี่ย ต่อไปทั้งโรงเรียนทั้งห้องเรียนเนี่ยต้องจัดลำดับความสำคัญของปัญหา แล้วทั้งผอ.ทั้งครูทั้งผู้เรียนเนี่ยเขียนโครงการในการแก้ เห็นไหม มันไล่มาเรื่อยๆเอาปามานี่พอเสร็จแล้วมามานี่เลยบูไม่เห็นไหมผอ.ครูมีคู่มือครูในการแก้ปัญหา ทั้งหมดเนี่ยเหมือนเหมือน เหมือนผมส่งสี่สิบเลย ผมมีหมดเลย เห็นไหมนะข้อที่สี่รวบรวมปัญหาจาก จากขั้นที่สามนะ เราไปทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามในขั้นที่สามเสร็จมันได้ผลมาเป็นขั้นที่สี่เลยรวบรวมผล พอเสร็จแล้วมันก็ได้สรุป เนี่ย อย่างเมื่อวานเนี่ยนั่งคุยกับคุณใบเตยกับคุณมะปรางเนี่ย มาถามผมผมก็เล่าให้ฟังมันตัวเดียวกันใช่ไหม ไอ้ที่เขียนมาแล้วต้องเอามาเขียนอีกเขียนมาแล้วมาเขียนอีกเนี่ยพอมันทำเสร็จได้ผลจากขั้นที่สามไอ้บทที่สี่ นี่นะถ้ามันเป็นบทที่สี่บทที่ห้าเนี่ยก็ไม่มีอะไร มันได้ผลมาแล้วจากตอนดำเนินงานนี่เหมือนกัน มีห้าขั้นตอนก็จริง ขั้นตอนที่สำคัญคือ ตอนคุณ มีวิธีดำเนินการในในทฤษฎีตัวนี้เขาบอกว่าคุณคาดเดาคำตอบนั่นแหละ นั่นแหละ อย่างรวบรวมปัญหาก็ไม่ยากนะเพราะอยู่นี่มีสิบแปดคนก็มีสิบแปดปัญหา ก็เลือกมาหนึ่งปัญหา พูดแค่ว่าสิบแปดปัญหาปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปสู่ขั้นที่สองเลยนะ พอขั้นที่สองมันรวบรวมปัญหาก็ไอ้สิบแปดปัญหานี่แหละมาเป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สามมันจึงเป็นการคาดเดานี่สำคัญคุณต้องมีขั้นมีตอนจบแล้วได้ผล ขั้นที่สี่กินฟรีเลยพี่ ขั้นที่สี่นี่สังเกตรวบรวมผล ได้งานแล้วขั้นที่ห้าสรุปผลจ่อยนี่เห็นไหม ที่ผมพูดเนี่ยในห้าขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนที่สาม
ขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้ายด้วยอย่าลืมคุย
อ่าไหน
ขั้นตอนสุดท้าย
ตัวนี้ใช่ไหม
รายงานผล
เนี่ยรายงานผลก็ นี่แหละนี่แหละสรุปผลการสังเกตปุ๊บสรุปเรียบร้อย
ไม่ตอนท้ายข้างล่างสุดแต่งานผล เออ
รายงานผล รายงานก็คือได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมารายงานผล
<laughs> อ่า
เคลียร์เลยฉะนั้นขั้นตอนที่ที่สาม จึงมีความสำคัญเพราะมันเป็นขั้นตอนที่เราจะได้ผลมาฉะนั้นงานวิจัยมันประมาณนี้ครับมันเราต้องทำให้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นจริงงานวิจัยเป็นจริงนะ <coughs> งานวิจัยไม่มีถูกนะ ไม่ใช่ไปทำวิจัยแล้วถูกทำวิจัยแล้วผิดไม่มีนะ งานวิจัยหนึ่งมีประโยชน์
อืม
สองมีคุณค่านะไม่ใช่ว่าทำมาเออไอ้นี่ทำผิดไอ้นี่ทำถูกไม่ใช่
อย่าไปถามใคร
เออถ้าเป็นถ้าเราทำแล้วมันจะ ที่นี่ที่วิชัยว่าเชิญมือมาเขียนผมเขียนจนมือ
<laughs>
ขาวหมดแล้วใช่ไหมเบนขาวไหม ขาวอยู่แล้วค่ะเห็นไหมเบนตาดี <laughs> ลองน้องยาวหัวเราะเลย ใครถูกผมสอนเนี่ยอารมณ์ไม่ใครใครถูกผมสอนอารมณ์เสียนี่แสดงว่าอารมณ์ไม่ดีมาแต่บ้าน
อืม อ่ะ
อ่ะโอเคครับพี่วิชัยขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยว น้องนะครับ